สวัสดีครับพุ่นน่ะยกมือมาไกลๆพุ่นน่ะอ้าวก็รอเสร็จละฮะ
โอ้คนใหม่เนาะ
คนคนมีราศีไปใช่แล้วเนาะ
สีล่า
เอาสีล่าวะ
คนมาตราสีนะสีเกียรติ
<laughs> จะละงัวควายไปลามมาใส่ละ ฮะ คนก็เก่าตั้งนานหน้าตาก็พองใสแท้อาจารย์ยานี่ไหม ไป ฮะ
อ๋อตายาสวัสดีครับตายา
สวัสดีอีกรอบครับสวัสดีครับไม่ได้เจอกันนาน
แล้วครับผม
หมดแล้วนี่ทางหมดแล้ว
ฮะ ดินพังไปแล้วบอกให้จังไดล่ะครับ
ยังไงบ่นี่
ฮะ
อาจารย์ยาเราเบอร์โทรน่ะใส่ได้บ่ครับเบอร์โทร
ไอ้
นั่นน่ะ
นั่น
เราพาไปเมืองแน่เบอร์โทรน่ะถ้ามีพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่น เห็นแล้วเพิ่น
ได้ได้
ฮะ
ได้ได้
ใส่ได้คือเก่าติโทษได้คือเก่าบอกเบอร์โทรน่ะ
แม่บ้าน
ของแม่บ้าน
อ้าว
ผมบ่มีครับโทรศัพท์
ของอาจารย์ยาล่ะนี่ไงเบิร์ด
ถือบ่ได้ไปได้แบตหมด
บ่มันอันนั้นเดี๋ยวมันสิตกน้ำคนย่างดุเนาะ
เอาเด้อพี่น้องนะครับแต่ท่านใดอยากจะติดตามอาจารย์ยากับเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับผมนะครับท่านใดที่มีโชคกับอาจารย์ยาก็ สามารถนะครับ โทรมาเบอร์นี้เลยเด้อนะครับผมนะครับ
นะครับผมนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาติดตามแนวทางของอาจารย์ยาคนเฝ้าศาลหลักกิโลวิญญาณเฮียนหรือว่าหลักกิโลตาเซตาจัน ได้มีนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็จะมาตามแนวทางให้กับ เอฟ ซี นะครับที่ให้มาตามนะครับแนวทางอาจารย์ยานะครับผมในงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมวันนี้ก็ยังมีนะครับผมผู้โชคดีเดินทางมานำหัวหมูนะครับมาเส้นไหว้ให้กับตาเซตาจันนะครับผม กับหมูนะครับรถก็เยอะนะครับ เดี๋ยวยังไงเราก็เออไปนะครับสอบถามกับอาจารย์ยากันเลยนะครับผมสำหรับแนวทางในงวดวันที่หนึ่ง กับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ฝากกันนะครับผมก็เป็นเพียงแนวทางให้กับ เอฟ ซี กับทุกท่านนะครับผมนะครับก็ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับผม
นั่นเองนั่น
หืม ตายาจุดธูปกี่ดอกครับ ฮะ ตายาจุดธูปกี่ดอก ฮะ
อันนี้สิบหก อันนี้ อันนี้ เออลืมแล้วอันนี้เจ็ด อันนั้นก็เจ็ด
ตายาจุดธูปไม่เหมือนใครเลยเนี่ย ตายาจุดธูปไม่เหมือนใคร สารหนึ่งสารหนึ่ง สิบหก สารหนึ่งห้าสารหนึ่งเจ็ด
อันนี้เจ็ด
ฮะ
นั่นหก
เจ็ดเจ็ด
เจ็ด มันก็ติดตาม ถ้าต้นตะเคียนจะห้า ต้นตะเคียนจะห้าดอก ต้นตะเคียนห้าดอก
ต้นตะเคียนห้าดอก
อืม ทำพิธีขอนะครับก่อนที่จะบอกตัวเลขนะครับ บอก ศาล ตาเซยายมีศาลตาจันนะครับผม ที่จะบอกตัวเลข จากที่
ได้ตองมาเสร็จเหรอฮะตองกลับมาอะไรล่ะ
ต้องรับต้องรับต้องรับ คุณที่มาจากกล้าครับ
อู้ต้องงับตัวนี้ไหม
นะครับนี่ลงให้ใจอยู่
เออตองกับลูกหัวใจผมตัวน่ะ
ได้เลยนี่
พอไปเรียกก็
ขอเด้อ
ฮะ
ไปเรือ
โอ้ใส่กระเป๋าเลยวะทีนี้
โอ้ ยกแป้ง
ทูบหลายดอกนี่จะจุดตรงไหนมั่ง
อาจารย์เจ็ดดอก
แล้วก็สาร
การสิบหกครับ
สิบหก คุณพี่เพิ่นจุดธูปบ่ครับ จุดธูปบ่ครับ มันบ่ใหม่ นะครับ
อ่านะครับเตรียมสมุดปากกาดินสอจดไปพร้อมกัน
ตายา
สำหรับแนวทางตายา
ความฝันตายานี่แนวทางตัวเลขตัวนี้ได้มาจังไดครับ
เป็นตรงนี้ตรงนี้กับ
ผมบ่ฟันหรอก
หืม
บ่ฝันเป็นเลขมักบ่ครับ
เล็กมากเลย
เลขมักมักตัวใดออกตัวนั้น
ครับ ศูนย์นั่น
เขียนวันที่ผมเนี้ยครับ
อืม
หืม
เขียนวันที่
ข้างข้างล่างวันที่ข้างล่าง
เออเขียนไปก่อนแล้ววันที่ข้างล่างก็ได้
งวดงวดงวดที่ชวนคนนี้นะ
เขียนถือวอลาวันที่
เราเรียนเนาะ
ข้างล่างข้างล่าง
จบบอก
ตายาตายาข้างล่างมันอย่างนี้
เขียนข้างล่าง
อืม
ก็ได้
อ๋อข้างบนเลยละ
ข้างกระดก
มันน้อยมันน้อย
อืม อืม
บ่
ครับไม่เป็นไรเออมันน้อยเอาเขียนไปเลยก่อนเขียนเลขเลยแล้วก็เขียนข้างล่าง
เขียนข้างล่างเลย เขียนข้างกระดกแซงกระดกเทิน
เออ
แซงกระดกเทินละ
ฟังเอาด้วยครับภาษาเพิ่น
เออแล้วชัดเลยผู้ใหญ่เลย
โอ้ นะครับเดี๋ยวเล่ากันนะครับเดี๋ยว
ตัวใหญ่ๆเลย
ผู้ใหญ่แล้วผู้ตาบอดก็มี
อ่านั่น
อืม
ตาข้างก็มี
ปึ๊บ
เออ
เออ
แนวทางอาจารย์ยา
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
แล้วก็อยาออ่างแล้วก็ยาตรงนี้ครับตรงนี้ครับเออ
อย่าถอย
อืม
ออ่าง
นี
โอ้
่
ยา
อย่า
จุด
จุดเนี่ย
อ๋อจุดเนื้อจุด
นำจุดเอ
จุดนะเออ
จุดจุด
อแล้วก็วันที่
นี่
หนึ่งเมษา
วันที่ หนึ่ง หนึ่ง
สระเอ
สระเอโมมา จุด
จุดจุด
จุด
จุดจุดจุดยอยักษ์ หกห้า
หกห้า
เลขเล่านั่นแหละ
โอ้ข้าอยู่นี่
เรา
เออทายทาย
หกห้า
บอก
ทายมันเลย
ที่ตอนนั้นก็ว่าศูนย์เจ็ด
เออแม่นแม่น
อ่
อ่
อ่าทาง
า
า
นี้เนี่ยทางนี้เนี่ย
ศูนย์สามก็ให้ศูนย์สาม
ยัง
เอาเลขพ่อเลขพ่อเลขเอาเลขเอาเลข
อาจารย์ยาได้แล้ว
ลุงยาแค่นี้แล้วใช่ไหม
ครับ
ให้แค่นี้
ให้แค่นี้
สองแปดศูนย์กับเจ็ดเก้า
ครับ
อาจารย์ยาถือเลยครับ
ตัวตัวผม
ฝันแบบไหน
อืม
เอา
มุ้งได้ถาม
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ได้แล้วนะครับ
มันใจแล้วครับผมสำหรับอาจารย์
แม่นแม่น
มีแค่นี้ใช่ไหมครับผม
ยา
เป็นความฝันหรือว่าเป็นตัวเลขที่ ขึ้นมักขึ้นชอบ
มันชอบ
ขึ้นชอบเหมือนเดิม
ชอบเหมือนเดิม
อืม
เก่าตัวเก่าเลยเก่าเก่า
เอาอะไรครับตายา
อะไรนะครับมีการเพิ่มเติมเข้ามาครับยัง
เติมแล้วสงสัยขึ้นกว่า
อืม เอา
โอ้นะครับ รอกันเด้อครับท่านผู้ชม กำลังคิดอยู่ครับ
ตำแหน่งยองจูน
อืม
ตะไคร้เกี่ยวทำไม
เออ
อืมเจอไหมเจอไหม
อาจารย์ยากำลังจะมีการจะเพิ่มเข้ามาหรือไม่อย่างไร จะเพิ่มเข้ามาหรือไม่อย่างไรรอก่อนนะครับ รอก่อนครับเอา
ว่าแค่นี้ก่อน
เอา
อาจารย์ยาเอาแค่นี้ครับผมโอ้โมมี
แค่นี้ก่อน
เอาแค่
เดี๋ยวจะ
เพิ่มแล้ว
นี้ก่อน
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยว
มี
พิจารณาก่อน
เอามีวันหลังอีกใช่ไหมครับลุงยา
ครับ
เอา
อันนี้ให้ไปก่อน
ให้ไปก่อนแค่นี้ก่อน
ไม่แน่นอน
เอา
โอ้แสดงว่างวดนี้
กลัวมันอันนั้นจะเคลื่อน
อายืนโชว์โชว์หน่อยครับอาจารย์ยาโชว์กัน
กลัวจะเคลื่อน
ตัวจะเคลื่อน
ครับ
โชว์เลยครับ
ตัวจะ
แค่นี้ครับงวดนี้ให้แค่นี้ก่อน
งวดนี้ของวันที่หนึ่งเมษาย
เดี๋ยวจะให้สามหางเหมือนกันแหละเท่าเก่า
น สองแปดศูนย์เจ็ดเก้า
ไงชนนอน
ออยาหนึ่งเมษายนหกห้า จาย่าครับแนวทางของเลขตัวนี้นี่เป็นลักษณะกระไดมาจังใดแบบใดครับมีความฝันบ่คือจังใดแบบใดครับ
ไม่ได้ฝันครับ
เป็นเลขที่ชอบ
ชอบ
ชอบตัวไหน
ชอบอย่างเดียว
แล้วไตแล้วเออเออ
ออกตัวนั้น
ครับ
ไป
อืมชอบตัวไหนออกตัวนั้นเด้อสำหรับตายานะครับแคปหน้าจอเด้อครับพี่น้อง
ครับ ว่าศูนย์สามมันออกศูนย์สามเลยผมไม่ได้ฝัน
งวดงวดนั่นก็ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดให้เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ออกศูนย์เจ็ด
ให้เจ็ดศูนย์ออกศูนย์เจ็ด
ออกศูนย์เจ็ด
เอฟ ซี เพิ่นให้ตามหลายครับเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นได้มาหมดก้อนหน้านั่นนะครับก้อนหน้าเจ็ดศูนย์อาจารย์ย่านี่ได้บ่ครับ
นั่นได้ได้คือกัน
ได้กันแต่นำเสนอแค่ตั้งแต่เจ็ดศูนย์สามศูนย์มา
ครับ
งวดนี้คืองวดที่สาม
วันนี้ก็
ที่นำเสนอ
หรือมัน
หืม
เข้างวดที่สี่นี่ครับ
งวดที่สี่ โอ้งวดนี้งวดที่สี่
ครับ
อ่านะสำหรับอาจารย์ยานะครับผมท่านผู้ชมนะครับก็เป็นแนวทางเด้อแคปหน้าจอไว้ครับผมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แคปไว้แคปไว้
ไงชนไงชน
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เป็นเลขมักบ่ครับว่ามีที่มาเลยบ่ครับ
ครับบอบอบมีที่มาเรื่องมากเลย
มักตัวใดเอาตัวนั้น
ครับ
พอเลขออกปุ๊บนี่ขึ้นมักแล้วบอกครับเป็นจังได เป็นตัวเลข
อยู่สองสามมือมันมัน สีมันมันสีมันสีเหมือนอยากเข้าเข้าตานะ
แบบแบบไหนครับลักษณะลักษณะของ
แบบนั้น มันเหมือนเหมือนเหมือนจะเลขมันจะปึ๊บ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 
โอ้เลขเส้นเส้นอยู่ในตาที่ตาเรา
ครับ
อืม
เคยบอกนะที่มันเป็นเส้นเส้นเห็นในตานั่น
ครับ มันมันสิมาเองเลย
มันจะขึ้นมาเอง
ครับ
ตามที่ที่ที่เคยให้มาเนาะ
ครับ
เอาระเบิดโทษตายาบ่ได้บ่ครับเบอร์นั้นบ่ครับ
เบอร์ไหนครับ
อ่าสำหรับ เอ ซี นะครับเด้อนะครับสำหรับท่านใดที่มีโชคอาจารย์ยานะครับอยากติดเติมคะแนนให้อาจารย์ยาก็เบอร์โทรที่เห็นอยู่ในหัวคลิปเนาะ
ครับผม
นะครับเบอร์โทรที่เห็นอยู่ในหัวคลิปก็สามารถที่จะโทรมาให้กำลังใจอาจารย์ยาได้นะครับผมนะครับ นะครับขอบคุณอาจารย์ยาหลายๆนะครับเด้อนะครับที่ได้มาแบ่งปันอาจารย์ยามีหยังฝากถึง เอฟ ซี บ่ครับทิ้งท้ายนะครับผม
ครับก็ ถ้าดู F พวก เอฟ ซี นะครับ ถ้าชอบเลขนี้ก็ซื้อซื้อดูครับ ชอบเลขไหนก็ ซื้อเอานะครับ
ครับ
เป็นเป็นแนวทางครับ
สอง
เป็นแนวทางเนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณอาจารย์ยามากๆเลยนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั
นะครับผมสำหรับแนวทางของอาจารย์ยานะครับ ผู้ดูแลศาลนะครับ ผมก็นี่นะครับ ผมเป็นเบอร์โทรนะครับศูนย์หกห้าสองห้า สองห้าห้าสี่สามนะครับ ตายานะครับ ผมก็ลองเอาไปพิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ สำหรับตัวเลขนะครับของตายาที่ให้วันนี้นะครับสองแปดศูนย์กับเจ็ดเก้า สองแปดศูนย์กับเจ็ดเก้านะครับ ชอบก็ลองหยิบจับกับสลากกินแบ่ง ในงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ฝากให้เป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี นะครับ ผมได้ เอาไปพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกงวดหนึ่งนะครับสำหรับตายาก็ให้มาแล้ว นะครับสามงวดสี่งวดซ้อนแล้วนะครับ ผมที่ให้ถูกมานะครับสำหรับแนวทางของตายาคนดูแลศาล นะครับ
มีครับมี
มั่นใจเหมือนเดิมเนาะ
ครับเหมือนเดิม
ที่ให้ ปล่อยชุดนี้ออกมา
ครับ
งวดนี้ทำไมให้ ให้น้อยเนาะใช่ไหมครับ
ให้น้อย
สองแปดศูนย์กับเจ็ดเก้า
ครับ
อืมอันนี้
สองแปดศูนย์กับเจ็ดเก้าแค่นี้ใช่ไหมครับ
จอย
ครับ
งวดนี้
ไม่เตะกระจาจีออนนี่
มั่นใจเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิม
ครับแล้วแล้วจะมีต่องวดไหมครับ ใกล้ๆวันจะมีอีกไหม
คอยดูนะครับคอยดู
คอยดูก่อนใช่ไหมครับผม
ครับกลัวกลัวเคลื่อน
กลัวเคลื่อน
ครับ
โอเคนะครับผมเดี๋ยว
ถ้าดังมากเดี๋ยวเคลื่อน
เดี๋ยวรอติดตามในโค้งสุดท้ายอีกเนาะ
ครับ
หรือว่าใกล้ๆวันอีกทีหนึ่ง
ครับ
ว่าจะเปลี่ยนไหมนะครับส่วนมากก็ไม่ค่อยเปลี่ยนเนาะสำหรับแนวทางของ
ครับ
ตายาเนาะ
ครับไม่ค่อยเปลี่ยน
ไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับงวดนี้ก็มั่นใจเหมือนเดิม
เหมือนชุดชุดเจ็ดศูนย์แล้วก็อยู่คงที่เองเนาะให้แรก
อ่า ให้เจ็ดศูนย์ก็ให้อยู่คงที่เหมือนเดิม สามศูนย์ก็คงที่
ๆครับ
ศูนย์สามก็คงที่เหมือนเดิมเนาะ
ครับศูนย์สาม
งวดนี้ก็สองแปดศูนย์กับเจ็ดเก้า
คงที่เหมือนเดิม เจ็ดเก้า
เหมือนเดิมอ่าลองรอดูว่าจะเคลื่อนไหมเนาะ
ครับ
โอเคนะครับผม